เคยมายืนตรงนั้น มีเต่าด้วย โอ้โหดูครูบานั่งต้นไม้ แผ่นหลัง ครูบา องค์ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้
พอมาข้างล่างก็
นี่นะเขาเดินเฮ้ยพี่
ตัวเองสูงต้นไม้
ห้องโบสถ์จะเป็นอย่างนี้ น้อยกลับห้องทำไทยครับ